สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบเจอกันนะครับวันนี้วันที่ 28 ตุลาคมนะฮะ 2563 นะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่เพนะฮะซึ่งเป็นบ้านพัก นะก็คือมาพักอยู่ที่นี่กับคุณแป๊ะนะฮะแต่วันนี้คุณแป๊ะไปตราด นะครับก็ผมก็เลยมานั่ง คุยเล่นนะฮะก็เมื่อ 2 วันที่แล้วเนาะผมไปตราดมาเมื่อวันที่ 26 ก็คือไปที่สวนที่จังหวัดตราดมานะครับก็จะเป็นสวนของพี่ดา แล้วก็มีสวนของพี่โอนะฮะก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4-5 แปลงนะครับที่จะลงไป นะครับก็มีที่ ตอนนี้กำลังในช่วงของการ สะสมอาหารแล้วก็กระตุ้นการออกดอกนะครับก็มีการทิ้งน้ำที่ระบบทางดินด้วย นะครับแล้วก็มีการฉีดพ่นนะครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดตุ่มตาดอกอะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็มีส่วนของพี่โอนะที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับก็ตอนนี้ดอกบานแล้วนะอยู่ในระยะหางแย้ อันนี้ก็มีด้วยก็คือช่วงดอกบานติดหางแย้เนาะ ครับก็มีแปลงก็นี้ก็เลย จะเก็บภาพมาลงให้ดูนะครับแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ความชัดเจนในเรื่องของการเทคนิคการให้น้ำแล้วกัน เทคนิคการให้น้ำ ในส่วนของการที่จะไปช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอก นะครับเอาแบบค่อนข้างละเอียดนิดนึงอาจจะลงดีเทลให้เยอะนิดนึงแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ไอ้การให้น้ำเนี่ยมันเป็นศาสตร์นะครับมันเป็นศาสตร์ของการให้น้ำเขาเรียกว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันไม่สามารถที่จะเอามาส่งต่อกันได้ มันต้องมีประสบการณ์ด้วยคือผมจะบอกได้ก็คือเป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้น เป็นทฤษฎี บอกให้รู้ว่าอ๋อทฤษฎีมันอยู่ประมาณนี้นะหลังจากนั้นการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องดูองค์ประกอบของต้นไม้ดูองค์ประกอบของดินเนี่ยเป็นหลักนะฮะแต่ในหลักปฏิบัติมันจะทิ้งหลักทฤษฎีไป มันเหมือนกับ จะทิ้งในส่วนของทฤษฎีเนี่ยไม่เยอะ นะครับก็คือทฤษฎีมันเป็นเกณฑ์ให้เราดูอยู่แล้วนะฮะแต่หลักปฏิบัติมันจะอิงกับทฤษฎีแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยจะต้องเป็นศาสตร์ที่จะต้องเอาประสบการณ์เข้ามาช่วยนะครับมันก็เลยส่งต่อไม่ได้ก็สามารถส่งต่อเป็นทฤษฎีได้แต่หลักปฏิบัติเนี่ย จะต้อง ไปอิงกับทฤษฎีเฉยๆนะครับแล้วก็ปฏิบัติไป อย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าเราอดน้ำให้ถึงระยะตุ่มตาดอกนะฮะเข้ามาที่ ปลายกิ่งถึงกลางกิ่งเนี้ยเราอัดน้ำได้เลยคือเห็นตาดอกว่าเป็นตาดอกชัดเจนเนี่ยมันต้องมีการให้น้ำ เพื่อกระทุ้งการออกดอกแต่การให้น้ำที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยก็คือการให้น้ำในเรื่องของการส่งเสริมการเอาดอกเนี่ยหลักปฏิบัติตอนนี้เขาจะปฏิบัติกันอยู่2อย่าง นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะครับแต่วันนี้ผมอยากให้เห็นภาพเฉยๆว่า ทุเรียนทาง จังหวัดตราดเนี่ยทางปลายแหลมทางอ่าวช่ออ่าวขามเนี่ย เขาเป็นแบบไหนเขาเป็นลักษณะไหนวันนี้เก็บภาพมาให้ชมนะฮะอาจจะไม่ได้ลงดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายแต่อยากเก็บภาพมาให้ชมเฉยๆ นะครับก็คือเป็นคลิปนี้เพราะว่าอันนี้ผมกลับมาจากศูนย์เมื่อกี้ผมอยู่ศูนย์นะ ก็เพิ่งกลับมาจากศูนย์ก็มันเย็นแล้วนะครับมันก็จะมืดเดี๋ยวมานั่งคุยยาวๆมันก็จะ ยาวไปเดี๋ยวคุยไม่ละเอียดเอาเป็นว่าผมติดไว้เป็นพวกนี้ผมจะลงในเรื่องของหลักการการให้น้ำเพื่อส่งเสริมการออกดอกทั้ง2แบบนะครับลงอาจจะลงดีเทลให้เยอะเลยนะฮะแล้วเป็นหลักทฤษฎีที่สามารถเอาไปปฏิบัติได้โดยอิงทฤษฎีตัวนี้แล้วปฏิบัติ ได้ นะครับก็ต้องบวกกับประสบการณ์เพื่อนๆนะเพื่อนๆต้องอาศัยจากตรงนี้จับทฤษฎีตรงนี้ครับแล้วไปลองปฏิบัติดู นะครับแล้วหมั่นสังเกตมันจะเกิดเป็นประสบการณ์แล้วมันจะเป็นศาสตร์เฉพาะตัว นะครับเป็นศาสตร์เฉพาะตัวเราได้ว่าเราสามารถมองใบออกเลยอ๋อใบแบบนี้มันเศร้าใบแบบนี้มันสมควรที่จะให้น้ำแล้ว ตุ่มตาดอกมาแบบนี้อะไรแบบนี้มันสามารถที่จะกระทุ้งน้ำได้แล้วอะไรเงี้ยก็คือจะให้เป็นเกรนตรงนี้ไปเนาะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็เลยอยากจะให้ดูในเรื่องของที่ผมไปเที่ยวมาดีกว่านะ 4-5 แปลงตรงนี้เก็บภาพมาให้ดูรวมๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุนันทภูมินะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนที่อ่าวขามนะฮะอันนี้เป็นสวนของพี่ดา นะพี่ดาก็จะมีอยู่3แปลงวันนี้ก็พากันเดินดู นะครับทั้ง3แปลงแล้วอันนี้ก็เป็นแปลงที่3ของเขาอันนี้ก็ทุเรียนอายุประมาณ4ปีนะครับ4ปีก็กำลังจะซ้อมให้มันมีดอก ปีนี้ นะครับปีแรกนะครับ นี่ ทุเรียน เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะพาไปเจอเจ้าของสวนด้วยว่าเป็นผู้หญิงที่ ทำสวนคนเดียวอะนะครับแล้ว3แปลงนะครับทำอยู่3แปลงนะทำสวนคนเดียวทำ3แปลงนะครับ แปลงที่1แปลงที่2แล้วก็แปลงที่3นะครับ แล้วดูที่ว่าสวยขนาดไหนนะครับ อย่างผมก็มาแค่แนวเล็กๆน้อยๆผมก็คือเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะฮะ ที่เขาทำสวนนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดู นะครับเดี๋ยวพาไปเจอเขาดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับเป็นกล้องหน้าเนาะโอเคครับ นี่ครับ มากล้องหน้าแล้วเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าแปลงนี้ก็100 ต้นนะครับ มีอยู่100 ต้น ก็กำลังจะซ้อมออกดอก นะ ก็จะมีปะปลายนะครับพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่อ่าวช่อนะวันนี้ผมมาก็เป็นวันที่ วันนี้เท่าไหร่เนี่ย25สิ26วันนี้วันที่26ตุลานะฮะพ.ศ. 2563นะครับก็วันนี้ก็มากันมีทีมงานนะฮะมี นู่นครับวาวแฟนคุณแป๊ะนี่คุณแป๊ะคุยกับพี่ดาอยู่นะครับแล้วก็พี่น้องนะครับ
จะเริ่มดี
ซึ่งเป็นคนที่แนะนำมาหาพี่ดานะฮะผมก็คือเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับ
เล็กนี่มีแตก
ที่เข้ามา นี่คุณแป๊ะกำลัง
แต่ อาหารเยอะ
แต่มากลายว่ากิ่งมันไปซ้อนใบกันหมดเลยอะ
แนะแนวทางในเรื่องของการแต่งกิ่งนะฮะซึ่งเขาถนัดมากอย่าว่าแต่แต่งกิ่งนะครับ ตัดต้นอ่ะเขายังแนะนำมาแล้วนะครับ
จะตัดทิ้งแล้วนี่
แนะนำตัดต้นทิ้ง 3,000 ต้นนะครับเคยมาแล้วนะครับ
ต้น นี่ตัดทิ้ง
ทิ้ง
นี่ครับพี่ดานะครับ พี่ดาหันหน้ามาหน่อยดิ นี่พี่ดานะฮะ
คนเก่ง
ทำสวนคนเดียวนะครับ
พอแล้ว
ใช่ไหมทำสวนคนเดียวปะ
ค่ะ
มีกี่แปลง3แปลง
สามแปลงสี่แปลง
3โอ้ยมี4แปลงเหรอแล้วอีกแปลงไปไหนวันนี้เรามา3แปลงเอง
นู่น ทางหลังบ้านเมื่อกี้ที่แวะที่แรกอะ
ที่เราอันหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ 4 แปลงทำคนเดียวด้วย
สี่
มีลูกน้องค่ะมีคนเดียวหรอก แต่บริหารคนเดียว
อ๋อบริหารจัดการคนเดียวครับ อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
3 ปี3 ปี 6 เดือน
3 ปี 6 เดือนออกไม่ถึง4 ปี
ไม่ถึงแปลงเมื่อกี้4 ปี
อ๋อแปลงนู้น4 ปีแปลงนี้3 ปี 6 เดือนก็กำลังจะซ้อมออกดอก ใช่ไหม
ค่ะ กำลังจะซ่อมดอก
เป็นปีแรกเนาะ
ปีแรก
โอ้3 ปี 6 เดือนนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ผมพูดผิด4 ปีอ๋อ4 ปีต้องเป็นแปลงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี่4 ปี
ครับ
อันนี้3 ปี
3 ปีกว่าๆอันนี้อยู่ที่ไหนนะหมู่
อ่าวช่อหมู่2อันนี้ไม่ใช่หมู่5แล้วหมู่ 2
อ๋อนี่หมู่ 2หมู่2อ่าวช่อ เป็นดินแดนที่ทุเรียนแพงมาก เพราะว่าออกก่อน เขาในภาคตะวันออกก็จะเป็นที่นี่ครับที่อ่าวช่อออกก่อนแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง นะครับ ทุเรียนก็จะออกดอกก่อนแล้วก็แก่เร็ว เป็นพื้นที่ที่อยู่ปลายแหลมนะฮะแหลมศอก
กรีดไหมนี่
จังหวัดตราดนะครับ
ไม่กรีด
ถ้ามือมันแตกขนาดนี้เนาะ
ก็มันงามไงใส่ปุ๋ย4,000เลย
เหมือนไม่กรีดเลยเนาะ
แล้วนี่เหมือนว่าจะเอานี่กบเนาะเอาใบกบเนี่ยมันรากมันเหมือนว่าขึ้นมาอาหารมันดีจะดำมืด
ใช่
เอ๊ะเขา
ต้นนี้ยังโดนสารพี่เลยเนี่ยพี่เอามาโฉบๆแล้วเนี่ย
คุยเรื่องอะไรกันนะ
โดนไหม
โดนเลยนะ
โดนเหรอไม่นะ
เนี่ยหยุดนิดนึงน่ะ
โอ้ไม่ยังไงเนี่ยดูรากเป็นปมเนี่ย
แล้ว
เนี่ยต้นเนี้ย
เนี่ย
เอ้ยไม่ได้ฉีด
โดน
รากสารเนี่ย
มันละอองมามั้ง
ราดเองฉีดเองนะเนี่ย
ละอองมาเนี่ย
10 ลูก
ดูการแตกเขาเดียวโหเหมือนกรีดเลย
ขยายดีมาก อันนี้ใช้อะไรบ้างนะ
ใช้เขาอะไรอินทรีพันธ์ อินทรีพันธ์ก็อะไรตัวนั้น
พัดวัน
301
แล้วก็ พัดวัน
พัดวันใช่
สลับกับตัวลดต้นทุนก็คือ
ฮอร์โมนไข
ฮอร์โมนนมฮ่อร์โมนไข่ทำเองอยู่แล้วนี่เป็นเจ้าแม่ฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่นะใครอยากได้สูตรมานะครับ <laughs>
อันนี้ไม่ได้ใช้อย่างอื่นปนเลยนะคะใช้อย่างนี้หมดเลย อะไรนะพี่ เดี๋ยวโฆษณา
เอาเดี๋ยวโฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
ใช้6 3
อินทรีพันธ์
633
อิน
6
อินทรีพันธ์
ซีพัน 633ครับแล้วก็
กระสอบม่วงกระสอบม่วง
อันนั้นคือใช้ทางดิน
ทางดิน
ก็คือตัวเดียวครับแล้วทางใบก็จะมีตัวพัดวัน
พัดวัน
เอามาบวกกับ JC 301
ค่ะ นั่นจบ
แล้วใช้แล้วเป็นไงบ้างเอาความประทับใจเราก่อน เราเห็นอะไรเห็นความแตกต่าง
ใบออกมาดีเนาะสมบูรณ์ใบสมบูรณ์มากก็ดูเอา ใบสมบูรณ์แล้วก็ดูมันแตกเสมอดี
แตกเสมอดี
พร้อมกัน
มันแตกพร้อมกัน
พร้อมกัน
มันจะได้โครงสร้างใบที่ใหญ่หนา
จากเมื่อก่อนที่เคยสลับกันเนาะไม่พร้อมกัน พอมาใช้อินทรีย์พันธุ์มันก็พร้อมกัน แล้วก็สลับกับฮอร์โมนไข่นั่นแหละใช้ตัวนั้น
ครับ แต่จะบอกว่าที่มันได้ดีขนาดนี้มันเป็นเพราะว่าเราเก็บแมลงอยู่นะ เราเก็บแมลงอยู่
คงจะใช่
ใช่
เพราะว่า
มันแตกมันมาแล้ว เห็นเลยว่าใบค่อนข้างเสียหายน้อย น้อยมากอ่ะคือโดนบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันโดนหนักจนที่ว่ามันสูญเสียใบนะ
มันจะโดนก็โดนช่วงฝนตกที่เราฉีดไม่ได้
อือฮึ
ใบ
อันนั้นก็จะหนัก
แต่นี่เอา ดู พี่นุเนาะนี่อย่าทายนี่ดูพี่นุว่าพูดกับพี่นุป้าเจ๊สาวเนาะว่าเราต้องเก็บใบเราต้องขยันฉีดบางทีมืดก็ต้องมาฉีดที่ว่าแมลงเข้าอะนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าฉีดแต่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ใช่ใช่
ยาลาเนี่ย มืดก็ฉีด
เพราะถ้าเกิดเราไม่เก็บใบ ให้อยู่หมายถึงว่าเราเก็บแมลงไม่ได้เก็บใบไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเรา เสียปุ๋ยฟรี เสียยาฟรีเสียฮอร์โมนฟรีเสียเลยครับ
แต่ปุ๋ยนี่มันดูดีนะดินมันดีอะนะ นี่ ราก บนว่ารากมันขึ้นมาดีมากอะตอนนั้นที่พี่น้องมาทีแรกที่เพิ่งเอา ใบออกนะ
มันยังแห้งๆนะ
มันยังแห้งๆ เนี่ยใบ
นี่ก็พี่น้องนะครับนฤมลอุ่นเจริญนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ขายปุ๋ยที10
นำทีม
ตันนะเนี่ย
นำทีม
สุดยอดเลย
ขายปุ๋ย10 ตันถามนั่งเครียดอีกนะขายปุ๋ย10 ตันนั่งเครียดอีก <laughs> ปุ๋ยไม่มาส่งเครียด <laughs> โอเค นี่ดูพื้นที่สวนนะครับ สวยมาก เลี่ยมเลย เมื่อกี้นอนเล่นเลยอ่ะ สวนสวยอ่ะ ที่เห็นตรงกลางนั้นคือแปลงเดียวกันนะฮะ แปลงเดียวกันแต่พอดีขึงเชือกผิด ผิดยังไงตรงกลางเลยงง ไม่ใช่หรอกจริงๆเป็นพื้นที่ของเขา
ใครก็มาดู แล้วทำไมต้องปลูกแบบนี้ปลูกกันที่แปลงกัน
<laughs> แต่แปลงสวยดีนะครับ เนี่ยครับที่เขาบอกว่าใบใหญ่ใบหนาใบเป็นมันนะ
ต้นมันเท่ากันเลยนะเนี่ย
ใบก็จะเงาเงา
นู่นกับต้นนู่นกับต้นเนี่ยต้นมันเท่ากันเลย170
อ๋อมีดอกด้วยนี่ นะครับ ก็มีติดดอกมาด้วยฮะ
ไม่
เป็นบางส่วน
ต้นละ70
โอเค แปลงนี้กี่ต้นนะ
170 140
107 140รวมๆทั้งหมดเลยพี่ดามีกี่ต้น
500
ทั้งหมดเลยใช่ไหม ทุกแปลงอะนะ
500 600ทั้งเล็กด้วยก็600ที่แปลง ตรงโค้งอะนะ
อ๋อ600
600 600 บาท600ไปก็
อยากได้แบบ อยากได้เทรนเนอร์เลยไหมแบบมาดูแลให้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเป็นเทรนเนอร์เลยอะไรเงี้ย
มาสิคะ
แบ่งที่ให้สักไร่หนึ่งดิ
นี่ไงแปลงนี่เลยเอาดิ
นี่ไง
เดี๋ยวคุยกับที่ปรึกษากันกี่ไร่ ไร่เท่าไหร่ดีวะ
ฮะ
ไร่เท่าไหร่ตอนเนี้ย ราคา
อะไรอ่ะ
ไร่อะ
เดี๋ยวนี้เขาขายกันแล้วเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ยที่แถวเนี้ย
โอ้อะไรเป็นล้าน
เนาะ
ฮะ
ล้านหนึ่ง
เอองั้นไม่เอาละ
ไร่เป็นล้าน
เดี๋ยวผมไปซื้อที่ศรีสะเกษดีกว่า ไร่ละ200,000แบ่งจ่าย2 งวด
เป็นล้าน
อันนี้มีต้นแล้วนะต้น
ล้านต้องเอาไป
ฮะ
พร้อม
ขายเลย
ออกลูกแล้วนะ
ร้านไม่ขาย
อันนั้นมีน้ำตก ศรีสะเกษมีน้ำตก
มีซกเล็กสร้อยก้อย <laughs> ครบหมด
มีน้ำตกมีคอหมูย่างอ๋อนี่นั่งคุยกันเห็นไหมเนี่ยสวนเลี่ยมมากเลยสวนแบบสะอาดมากเลยแล้วหญ้าแบบนี้ครับ เนี่ยครับหญ้าแบบนี้มันสุดยอดมากเพราะว่ามันจะสูงไม่เยอะ
ปกติได้ฉีดไหมพี่
ไหน
ฉีดไหมปีแบบปีนึงได้ฉีดย่างไหม
ไม่
อ๋อตัดอย่างเดียวเลย
เนี่ยแล้วเวลาตัดเนี่ยมันสวยอย่างเงี้ยครับเนี่ยสวนสะอาด พื้นที่กี่ไร่เนี่ยแปลงเนี้ย
6 ไร่
6 ไร่ก็ไร่ละล้านก็6 ล้าน
เอ่อ
บวกต้นทุเรียนไปอีก10 ล้านไม่อยู่เนี่ย
ต้นละหมื่นไง140ก็ได้เท่าไหร่ ปีนี้1.4 ล้าน
อ๋อ อย่าเอาถึงขนาดนั้นเลยเอออันเนี้ยจะใช้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไง
อ๋อไอ้คันเมื่อกี้อะไรฮะอ๋อ
อืม แล้วก็มันโค้งนี่เด็กมันตัดให้แล้วตัวเองวิ่งเอง
อ๋อ
ตัด
ใช่
อัน
หมายถึงเอามอเตอร์ไซค์วิ่งหมายถึงว่าเอารถตัดหญ้าวิ่ง
อืม
รถตัดหญ้าพ่วงมอไซค์
เป็นมอเตอร์ไซค์ พ่วงมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เพราะอันนี้จะประหยัดต้นทุน อันนี้เราวิ่งเองอันนี้วิ่งแค่ชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วสวนนี้
อ๋
เนี่ยนะ
แล้วบนโคกนี่ให้เด็กมันตัด
อ
เราก็วิ่งนี่อย่างเดียว
อืม
เออมุมนี้สวยไว้นี่ยังต้องแบบนี้
ย้อนแสง
นั่งคุยกัน
เนี่ยปูเสือนอน แต่อันนี้โคกมันพอดีตรงนี้เนาะ
โคกมันสวย
แต่ตรงโน้นโคกมันเราทำไม่เป็น
อันนี้เขาทรงกระทะด้วย
คือลักษณะโคกมันเหมือนใช่กระทะคว่ำแต่ไอ้อย่างนั้นน่ะมันเป็นภูเขาไฟฟูจิไงเมื่อกี้ที่วิ่งมาเฮ้ยเหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย
โคตรสูงเลย
คือมันแหลมไง
ขึ้นไปเขานี่เลยล่ะ
ดินนี่เหรอพี่ดินก็คือโกยขึ้นมาเหรอ
คือมันแหลม
แต่ก่อนเป็นป่ายางเหมือนกันแต่ทีนี้ไปทำผิดสวนนู้นไง
อืม อ๋อ
ไอ้สวนใหญ่นู่นที่ไปดูอะคือมันปนก้าทุเรียนไอ้ปนกับเงาะปลูกแซมไปซื้อที่แรกมันเป็นสวนเงาะปลูก
อ่าฮะ
อ๋อ
แซมเลยเราไม่ทำโคก
อืม
แต่สวนนู้นไปทำแล้วมันผิดมันแบบมันแหลม
อืม
แล้วพอมาทำสวนนี้เขาบอกให้ทำกระทะฟั่ม
อ่า
อืม
เลยมาทำ
อืมก็เลยได้กระทะคว่ำ
แล้วน้ำตรงไหนครับเนี่ย
นู่นน่ะ
อันนั้นคือบ่อเหรอ
น้ำบาดาล
อ๋อบาดาลอย่างเดียวเลย
ใช่น้ำบาดาลแล้วก็ทำบ่อตรงนั้น
พอไหม
ปูน
แห้งไม่แห้งใช่ไหม
ไม่แห้ง
โอ้ดีเนาะ
นี่เหมือนศรีสะเกษเนาะ
เออตรงนี้
คือเขาเจาะศรีสะเกษที่ไปนะครับแปลงแบบเป็นร้อยๆต้น200ต้นไม่มีสระสักลูก
เนี่ย
ใช้บาดาลอย่างเดียวแล้วเจาะประมาณ50เมตร
บาดาลอย่าง
นี่ 40 เมตร
60 เมตร
มีน้ำละ
นะ
เนี่ยนั่นนะ
จืดสนิทเลยเหรอตรงเนี้ย
เนี่ยดังจอดเนี่ยไอ้บ่อเนี่ยเจาะตั้งแต่ฉันแต่งงานใหม่ๆ
เนี่ยนะ
30 กว่าปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็จืดสนิทเลยนะ
ใสแจ๋วเลย
โอ้ตรงนี้เนาะดีเนาะ
เนาะดูปลายแหลมเองเนาะ
ทั้งที่ใกล้ทะเลเนาะ
จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่เรานั่งอยู่เหมือนกับเป็นปลายแหลมที่ออกมาชายทะเลนะครับถ้าเกิดดูในที่เราปักหมุดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหนี่เรากำลังเหมือนอยู่ในทะเลเลยอะ แต่เป็นพื้นที่ที่เป็น
น้ำจืด
แหลมทองคำครับเพราะว่าเป็นแหล่งที่ ปลูกทุเรียนแล้ว ออกก่อนเขา
นี่
ในภาคตะวันออกคือที่นี่ออกก่อนเขานะครับแล้วก็
มะพร้าว
อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่อย่างที่บอกว่าผลไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดออกดอกพร้อมกันอ่ะที่นี่จะแก่ก่อน เขาเรียกว่าเป็นแหลมทองคำ นะครับพื้นที่ก็เลยแพงมาก
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมครับไม่มีแล้ว
มันเหนื่อย
แพงมาก
จะทำทุเรียน สวนโน้นก็มันปลูกแซมถึงว่าไม่มีระบบระเบียบ
อืมเท่ากับว่าทุกนี่เท่ากับปีนี้ทุกแปลงได้ลูกนะเนาะ ซึ่งปีแล้วตรงนี้ไม่มีลูกเนาะ
ไม่มี
อืม
อ๋อนี่บนปูไว้เปล่าบนปูไว้เปล่าปีนี้
หัวหมู
หัวหมู
เห็น พี่ต๋องก็เท่าไหร่นะกี่หัวนะ
18หัว
เขาเอาตามจำนวนเงิน
จำนวนเงินล้านเอ้ย
18 ล้านเหรอ
1.8 ล้าน เฮ้ย
<coughs> ไม่ใช่
8 ล้าน
ทั้งหมดเขาได้8 ล้านอ่ะ
เออเขาจะเป็นอย่างนั้น
เขาก็เลยทั้งหมด18หัวของเขาอะ
แล้วทำไมเขาแก้สวนเดียวได้อะ
ฮึ
เขาไปทุกที่
สามสวนสามชุดเขาจะมีชุดของเขาชุดของเขาชุดของเขา
อ๋อเหรอ
เออแต่ที่อยู่ในรถคันเดียวกันนั่นแหละคือสามสวน
อืม
อืม
อันนั้นที่เจียงแชร์ไว้เลย ที่ลงไว้น่ะ
อืม
ที่ว่า สวนเดียว16หัวแล้วแปดหัว
ใช่ใช่ประมาณนะ10 กว่าหัวแล้ว
สวนเดียว เป็นแถวอยู่
อ่าแล้วอันนี้บนไว้กี่หัว
ไม่ได้บนตอนนั้นวันนั้นไหว้ก่อน
ไม่แล้วที่บนใหม่เนี่ยที่บอกว่าจะบนอ๋อไม่ได้บน
ไม่ได้บน แต่เดี๋ยว
บนปูดิเชื่อผม
เราว่า บน
เอาแล้วเรือปูยังออกอยู่ไหม
ออกแต่ตอนนี้มันเทศกาลแล้วเขาเข้ามาของลอยกระทง
อ๋อ
เราต้องรอลอยกระทง
ตอนนี้มีน้อยแล้วพี่นุก็มีเรือตัวเองลำหนึ่งแต่ว่า เออตายก็อยากให้แฟนอะเนาะอยากให้มาช่วยทำสวนเพราะมันเหนื่อยแล้วมาต้องมาดูระบบ
อืม
แป๊บปั๊บ
อืม
เลยทีนี้ลูกน้องอ่ะมันปรากฏว่ามันไม่ไป
ไม่ออก
ไม่ออกมันไม่กลับมันก็บอกว่าให้เจ๊ขายเรือได้ก่อนเดี๋ยวผมกลับ ทีนี้เจ๊ก็ยังขายเรือไม่ได้สักทีแต่ปีหน้าคงจะจอดถาวรแล้วทีนี้ซื้อเมื่อก่อนนะพี่นุจะซื้อปูมากคนเดียวนะความจริงอะเนี่ยถ้าว่า
อ่า
คิดมาทำสวนเนี่ยโอ้ ซื้อปูคนเดียวอยู่ตั้งสมัยไม่มีลูกเขยไม่มีอะไรแฟนก็ออกทะเลตัวเองก็ไปซื้อปูวิ่งไปซื้อปูเขมรซื้อปูต้ม
อืม
ส่งโรงงานก่อน
อืม
โอ้เยอะมาก ทำจนไม่หวาดไม่ไหว แล้วก็พอเก็บตังค์ได้ก็ไปซื้อสวนทางนู้น5 ล้านกว่า
อืม
แล้วก็ทีนี้พอทำสวนลูกสาวคนโตที่เป็นครูนะเขาแต่งง
อืม
ครับ
านทีนี้ให้ลูกเขยมาทำเลย
อืม
พอลูกเขยมาทำประยุทธ์มาเป็นนายกเนาะ
<laughs>
เลยไประบบเรือที่ลงทุนตอนนี้เรือยังติดเป็นล้านๆนะพี่นุพอไปที่ไปลงทุนให้เขาอ่ะปรากฏว่าเขา ไม่ถูกนะ
อืม
ไม่ถูกเขาก็ล็อกเรือ
อืม
เรา
ไม่ถูกกฎหมาย
อืมทำเอง
ไม่ถูกระเบียบไม่ใช่ไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกระเบียบของ
เหมือนว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะพี่นุเหมือนว่าเรือก็ทะเบียนมันไม่ตรงกันก็ใช้ได้
อ่า
แต่ทีนี้ของเราไม่ตรงกันปุ๊บทำไมเขาไม่ทำให้เราอ่ะ เขาไปล็อกเรือ
อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยเจ๊ง
แทนที่จะแก้ไขให้กับเรา
ขาดทุนเจ๊งเลยหยุดไม่ทำเลยกลับมาทำสวนเลยให้ลูกเขยทำเหลือตอนนี้ก็3-4
อื ม
ลำที่ว่า
เปิดให้
อ๋อ
เรือตัวเองลำซื้อเขา2 ลำ
ท่องเที่ยวไหมครับ
อ่า
เปิดให้แบบ
ไม่เปิด
ไปตกปลาไปอะไรเงี้ย
อ๋อไม่
อ๋อ
แต่ถ้าจะมาตกปลามีเรือลำนี้เอาไปได้ไปดิ
ไปยังไงครับ
ลำไหนอะ
ฮะ
ขับเรือไม่เป็น
เรือแบบไหน
เรือลำเล็ก
อ๋อเรือลำเล็ก
ลำที่ไว้วิ่งไปเก็บปูเป็นอะไรพี่นุมันจะมีลำหนึ่งประมาณ5 วา
อ๋อได้งั้นแปะได้ได้
อย่างยาวนะ
ไม่อย่างยาวเรือมีเก่งนะ
เรือเซอร์ไอเรือเหมือนคล้ายเรือคล้ายๆ
ก็ใช้
แต่ถ้าจะไปนะบอกก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวจะให้คนที่ไปเอาปูน่ะไปส่ง
เรือเฟอร์รี่อ่ะ
ใช่ต้องมีคน
อ๋อใช่ใช่ได้ได้ได้
ก็เช่าเรือไปเลย
ไม่ต้องเช่า เติมน้ำมันเองไปได้เลย
เดี๋ยว
เอาแล้วคิดยังไงกับนายกประยุทธ์
คิดยังไง
เอาสุดท้ายนี้ก็ เป็นพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ ผมลงรายละเอียดลงดีเทลให้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมานั่งคุยก็อาจจะยาวหน่อยนะเพราะการให้น้ำหลักเกณฑ์ที่ผมจะพูดก็คือมีอยู่2หลักเกณฑ์ที่ผมบอกไป นะฮะเป็นเกณฑ์การให้น้ำในหลัก ทฤษฎีด้วยแล้วก็อิงปฏิบัติด้วยนะฮะว่า ทฤษฎีมีทฤษฎีเดียวแต่หลักปฏิบัติตอนนี้ทำกันอยู่2แบบหลักๆนะในเรื่องของการให้น้ำเพื่อส่งเสริมการออกดอกแล้วเพื่อนๆก็ลองจับทฤษฎีตรงนี้ จับหลักปฏิบัติ2อย่างนี้ที่ ผมคุยให้ฟังแล้วลองเอาไปใช้กับสวนท่าน นะครับแล้วได้ผลยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะบอกกลับมาด้วยนะฮะ จะได้เอามาเป็นวิทยาทานนะครับอาจจะเม้นลงใต้เม้นก็ได้นะครับแล้วยังไงพบเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ